สวัสดีครับคนดู วันนี้พี่ก็ จะมาสุ่ม เฮ้ยไม่ใช่ละ เขาเรียกว่าอะไรวะคนดู เนี่ย ตัวสุ่มอันเนี้ย นี่แหละคนดูกิจกรรมมาใหม่ อันนี้พี่ก็สุ่มมาแล้วนะทุกคน ได้ส่วนลด 75% ว่ะเกลือจัดคนดู แม่งอะไรวะ มา คนดูพี่ก็จะซื้อกล่องนี้ก่อนนะ20เพชร ได้อะไร เฮ้ยโหได้ชุดเกลือ ว่าคนดู เกลือจัด ดูดิ 70% เกลืออีกแล้ว คนดู มา ซื้ออันไหนดี คนดู 70% โคตรเกลือเลย ซื้อชุดนี้ดีไหม ซื้อนี้มาก่อน ละกัน คนดู มาอีกรอบ เฮ้ยอะไรวะ คนดูดูดิ 75% อีกแล้ว รีดูดิรออะไรนี่ไง20เพชร ซื้อมาเลยละกัน โห เกลือจัด ได้โกเฉย คนดูมา ไปกันต่อเลย รีดูก่อนนะคนดูเฮ้ย แพงจัดเลย รี ยังไงคนดูมาละ มาหมุนกันต่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย80ว่า คนดู เขียวก็สวยอยู่นะ แต่เราจะเอาชุดนะ คนดู โห มาต่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ รอบนี้ 80% เลยนะคนดู ซื้อกล่องนี้มาเลย สวย ต่อกันเลย โห 70% อีกละ ลีลีนะคนดู สวยรอบนี้ ได้อยู่ เอาอะไรดี กางเกงไหม คนดู ซื้อกล่องนี้มาก่อนละกัน เฮ้ย ได้อะไรวะ โห ได้กางเกงมาว่ะ ต่อเลยนะคนดู รอบนี้ 80% จัดกางเกงมาเลยละกัน เกาเพชรออก อันสุดท้าย โหจี เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอาชุดไหนดีคนดู ชุดนี้ไหม มันก็เท่อยู่นะ ทรงผมอะ ซื้อชุดนี้มาเลยคนดู เชด เฟี้ยว จาด ใส่เลยละกันคนดู เฮ้ย เฮ้ย ไม่ติด กดไม่ติดว่าอะไรวะ ช่างมันคนดู มาต่อกันเลย 75% อีกแล้ว เอาอะไรดีอ่ะคนดู รีไปก่อนนะคนดู ฮะ เอาอะไรดีอ่ะ ลด 75% เอาอะไรดีอ่ะ ของมันก็มีแค่นี้นะคนดู แล้วกล่องนี้ล่ะ โห ซื้ออันไหนดีคนดู งั้น รีไปก่อนนะคนดู โห เกลืออีกแล้ว คนดู ดูดิ เจมทำกันได้ รีไปก่อนนะคนดู รีไปอีก นี่ไง มาแล้วคนดู อันไหนดี ของสกินปืน หรือ จะซื้อ บัตรสร้างห้อง ดีอ่ะคนดู ซื้อบัตรสร้างห้องมาละกัน คนดู มาหมุนกันต่อ โอ้โห 75% อีกแล้ว ซื้อรถดีไหมคนดู รถก็เท่อยู่นะ ซื้อกล่องสกินปืน มาละกัน โหโห ไม่ได้ถาวรเฉยอะไรวะคนดู มาต่อกันอีกเลย ยาวไปได้ 80% นะคนดู ซื้ออะไรดีอ่ะ ซื้อชุดก็สวยอยู่นะ คนดู ส่วนนี้ไอบอร์ด แล้วกล่องนี้ล่ะ 60 เพชร แล้วชุดนี้ล่ะ สวยอยู่นะทุกคน ชุดเนี่ย ดีไปก่อนละกันคนดู โห ขนาดรีแล้วยังเกลือ คนดู ซื้อโทเค็นมาละกัน คนดู เผื่อได้ใช้นะ มาต่อกันอีกเลย รีไปอีกคนดู มาว่ะ รอบนี้ มาดีว่ะ ทรงผมนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ สีทองก็ได้อยู่ เท่เลยทุกคน ซื้ออันไหนดีทุกคน พี่ว่าลองรีดูก่อนไหมทุกคน มารีดูก่อนนะ เฮ้ย สวย ซื้อกางเกงมาเลย จังหวะนี้ มาหมุนกันต่อเลยทุกคน รีไปก่อนนะ ได้อะไรเนี่ย แพงจัดเลยทุกคน ไหนดูของดิ โห พี่ก็ได้มาเกือบหมดแล้วนะ คนดู รีไปอีก สวย ซื้อของถูกมาก่อนนะทุกคน เพื่อจะได้ลุ้นอันต่อไปนะทุกคน 9เพชรไม่ออกให้เลยอะ รีไปอีก สวยคนดูชุดมาแล้ว แต่ยังไม่ออก9เพชรนะ เอาดีไหมวะคนดู เอาไหนดีอะคนดู 70% ยังไง รีไปก่อนละกัน เฮ้ย กางเกงช้างมาว่ะคนดู เฟี้ยวเลย จัดเลยละกันคนดู มา9เพชร โห ไม่ออกว่ะคนดู GM หิวอีกแล้ว เอาอะไรดีอ่ะคนดู ดีไปอีกละกัน ยังเกลืออีกอยู่นะจี โห อะไรวะ เอาอะไรดีทุกคน จังหวะนี่ คิดไม่ออกเลยคนดู ทุกคน ทรงผมเนี่ย ก็เท่อยู่นะทุกคน 85% เอาอะไรดี รีไปอีกทุกคน เฮ้ย รอบนี้มาดี ซื้อรองเท้าดีไหม ซื้อมาเลยทุกคน มา9เพชร เหมือน เหมาตู้อะคนดู แม่ง GM นี่เราก็ได้ชุดมาแล้วนะ มา หมุนต่ออีกดูดิ โห พอ อะไรวะคนดู 75% อย่างเกลือเลยคนดู ก็ ประมาณนี้นะ คนดู มาไปดูชุดกัน ทรงผม ก็ประมาณนี้นะ เชด หล่อเฟี้ยว ทรงผมก็ประมาณนี้นะ ส่วน หน้ากาก ก็ได้อยู่ คนดู เทจัดเลย ชุดก็ประมาณนี้นะคนดู ได้อยู่คุ้มๆเลยแหละคนดู เย้ ส่วนกางเกงก็ประมาณนี้ นะคนดู สวยจัดเลย ชุดเจ้าชายเนี่ย ส่วนของโทเค็นก็ประมาณนี้นะคนดู ของที่ได้มาก็คุ้มอยู่นะ เยส เท่หล่อเท่เลยแหละคนดู เก่งช้าง ก็ไม่มีอะไรมากคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาเล่นให้ดู วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับคนดู